เฮ้ย ใครแม่งยิงเว้ย ยิงทำไม มันมาว้าย ไปสิ ไปสิไป ไหมสมรภูมิ ยิงเอ็กโตไฟเอ็กนิดอุดฟึดฟึดฟัดนี่โดนไหมล่ะ ขอแจมต้องแจม อย่างนี้ต้องแจม ต้องจวดจวดจวดสตูปีไฟนี่ไง สวัสดีทุกท่าน ต้อนรับเข้าสู่โลกของแม่มดพ่อมดที่อลังการที่สุดในโลก โอ้ย เล่นไงเนี่ยบรึ้นบรึ้น ปุ๊บ จอด เหมือนว่าเราต้องไปขโมยของข้างในนี้นะทุกคน ไป โอ้ยแล้วติดอะไรเนี่ย เฮ้ย ใครแม่งยิงเว้ย ยิงทำไม ยิงฉันทำไม อ้าว อ๋อ คือถ้าตายแล้วมาติดคุกตรงเนี้ยนะ ที่ตายเถอะ ฉันไม่ใช่พวกขี้คุกสักหน่อย ไอ้บ้า อันนี้คืออะไรอ่ะ ไปดู โอ้ยเลิกปีนก่อน ปีนเก่งนักนะ เหมือนตรงนี้จะเป็นที่ขายไม้แกสินะทุกคนนะ แต่มันซื้อไม่ได้อ่ะ ไปดีกว่า บึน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 เราต้องไปตามล่าหาสมบัตินะทุกคนเพื่อเอาตังมาอัปเกรดเวทเรา ตรงนี้แหละ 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 อุ๊บ จอด ฮ่าฮ่าสมบัตินี้ต้องเป็นของข้าเท่านั้น ข้าต้องรีบ อ้าว เข้าทางไหนเนี่ย ไปเข้าข้างหน้าแล้วกัน เข้าข้างหลังไม่ได้ด้วยเหรอ หรือมันเข้าได้ อ๋อ มันเข้าได้แต่มันสีแดงเฉยๆ แล้วมันมีเสียงแจ้งเตือนแล้วทุกคน นี่แหละจังหวะนี้ รีบเก็บ รีบไป รีบเก็บ อันนี้หนึ่ง อันนี้อีกหนึ่ง เดี๋ยวสิ เก็บช้าจังวะ อ๋อ มันต้องรอหมุนๆนี้อีกอ่ะ อันนี้เก็บยัง อ๋อ อันนี้เก็บแล้ว ไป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 ทุกคน โอ้ แล้วขี่ไม้กวาดในบ้านแม่งเลย <laughs> ออกไปสิ ออกไป ออกไป เฮ้ย มันมาแล้ว มันมา ว้าย ไปสิ ไปสิ ไป ไปสิ เร็ว คือ แล้วเวทใช้ไงวะทุกคน อันนี้เหรอ นี่ไง อีกนิด นี่ไฟมหัศจรรย์ อันนี้อะไร นี่ อะไรไม่รู้ ไป อันนี้ล่ะ กด อ้าว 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 มาไหนเนี่ยทุกคน อาจจะเป็น feel แบบวับวาบนะ แบบวาบใน map โอเค โอเค เข้าใจได้ ไปไป ไปกันต่อผจญภัย ข้างหน้าตรงนั้นทุกคนเห็นเหมือนกันไหมศัตรูใช่ไหม บอกฉันทีศัตรูใช่ไหม นี่ หยุด หยุดตรงนั้นแหละ หยุด หยุดสิ <laughs> หยุด นี่ หมุน หมุนโชว์ หมุนโชว์ ยิง ยิงยังไงวะ ยิงสิ เอ้า มันยิงไม่ได้ทุกคนทำไงวะ ช่างมันก่อน ช่างมันก่อน เห็นตรงนั้นไหม สมรภูมิ ยิง เอ็กโตไฟ เอ็กนิด อุดฟึดฟึดฟัด นี่ โดนไหมล่ะ โดน อุ๊ย ได้ตังค์26 บาท คือยังไง คือยังไง เฮ้ย มีกล่องสมบัติด้วย เก็บสิครับ รออะไรล่ะ เหมือนเราจะได้สมบัตินะ ใช่ไหม ใช่ อ๋อเข้าใจเรื่องและเข้าใจเรื่องและเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้นี่เอง ข้างหน้าข้างหน้าทำอะไรกันครับพี่ทำอะไรกันครับขอแจมต้องแจมอย่างนี้ต้องแจมต้องจวดจวดจวด Stupefy นี่ไงไฟลาวานี่กดเอา กดมั่ว <laughs> กดมั่วแล้วเราหวามาไหนเนี่ยโอ้ยทุกคน มากันต่อตรงนี้แหละตรงนี้แหละไอ้พวกโจรไอ้พวกโจรจีบนี่ โดนเวทไปสี่หนึ่งโดนเวทไปอีกสองโดนไปอีกสามไม่โดนเลยสักแมตช์ <laughs> พูดไปก่อนนี่ก็หลบไงยิงมาก็หลบไงครับยิงมาก็หลบได้ไงครับแล้ว skill cooldown นานไปปะนานไปปะฮัลโหล skill cooldown นานไปปะหลบไงครับโอ้ยโดนยิงไม่ไหวละนี่ไงก็เอาคืนไงนี่ก็ คือมันจะเกินไปแล้วปะคือมันเกินไปไหมอะคือเราโดนลุมอยู่นะตอนเนี้ยเอาไงดีทุกคนโอ้ยโอ้ยแล้วเอาไปก่อนไหมเอาแต่บินไม่ได้ด้วยทุกคนมันลุมอะ เพื่อนอยู่ไหนใครก็ได้ช่วยด้วยเฮ้ยเหมือนเพื่อนจะมาโอ้โหโอ้โหแล้วดู skill เพื่อน นี่ก็ช่วยเพื่อนไปหนึ่งแมตช์ไฟแล้วใครตามหลังเนี่ยฮะอีไหนมันตามหลังเมื่อกี้ หลบก่อนครับทุกคนโหดูเพื่อนดีดูโอ้โห เพื่อนนักเวทในตำนานเวอร์อะ โอ้ยทุกคนดูโอ้ยโอ้ยทุกคนก็จะสู้เสร็จคือเลือดตาแทบกระเด็นแทบจะกลิ้งกลับไปแบบกลับถอยหลังอุ้ยอ้าว เอ้า เอ้าอะไรอ่ะ ไอ้บ้านี่มันพาเรา warp มานี่แน่ยังเก็บของไม่เสร็จเลยนี่โดนไปสิไอ้บ้าเอ้ยอะไรเนี่ยแล้วพากลับมาจะบ้า มันถึงเวลาอีกแล้วทุกคนมันถึงเวลาปล้นมันถึงเวลาต้องเอาของล้ำค่าออกมาจากนี้อีกแล้วไปแล้วเข้าไปกันดีกว่า ต้องเป็นของฉันอันนี้ต้องเป็นของโอ้โห อุ๊ยอะไรเนี่ยเข้ามาก็ระเบิดเลยโอ้โหเอาอะไรวะเนี่ยอุ้ยคนเยอะมากคนเยอะมากคนเยอะมากทุกคนนี่ไงโดนไฟไปก่อนอย่าเข้ามาตรงนี้ต้องเป็นของฉันนี่อันนี้ใครเนี่ยเพื่อนหรืออะไรเพื่อนหรือใครโอ้ไม่รู้ยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงได้ก็ยิงครับยิงได้ก็ยิงอย่ามาขโมยอย่ามาขโมยนี่นี่ นี่อันนี้เพื่อนนี่หว่ามันขึ้นว่าเพื่อนเนี่ยแล้วยิงก็ยิงไปก่อนยิงเอาฟิลนี่ไงเอาไงโอ้ยวุ่นวายเหมือนตายวันแรกวุ่นวายเหมือนตายวันแรกนี่มันสนามรบของจริงนี่มัน ยิงมายิงกลับใครไม่รู้ยิงมั่วหมดเฮ้ยใครอ่ะนี่ไงหัวกะโหลกคือศัตรูใช่ไหมหัวกะโหลกนี่ไงคือฝั่งตรงข้ามใช่ไหมก็ยิงตายไปซะโอ้ยเหนื่อยเวอร์อะไรวะเนี่ยโอ้โห มันอลังการนะทุกคนดูดิ ให้ตายเถอะสู้กันไปสู้กันมาของหายเลยเห็นไหมคือไม่มีใครได้ของจ้ะสู้กันอยู่อย่างนั้นไอ้บ้าสองคนนี้ยังไม่หยุดอุ้ยตรงนู้นตรงนู้นเห็นไหม สนามรบตรงนู้นแหละชั้นดีตรงนู้นแหละสนามรบชั้นดีแจมดีครับรออะไรจวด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 แจมแจมนี่ไงเอา คือตายหมดเลย ไม่เหลือ ไม่เป็นไรเก็บตังค์นี่ได้สมบัติฟรีด้วยไม่เป็นไร เอามาจ้ะฉันจะเอาไปขาย แล้วฉันก็จะเป็นนักเวทที่เก่งขึ้นเรื่อยๆฉันจะเอาไปอัปเกรดเวทของฉัน ไปทุกคนบินไปหาผัวบึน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  คุณพี่คิดจะบินไปไหน คุณพี่คิดจะบินไปไหนจ๊ะ จะมาขโมยของเหรอ ไม่ต้องขโมย นี่ไงก็ยิง ลงไม้กวาดครับ ยิงเวท อีกนิด อีกไฟ นี่ไง มหัศจรรย์ไม้จิ้มฟัน ทิ่มไปเลยจ้า ตายไปก่อนเนาะ อย่ามามั่นค่ะ บินหนีหรอ ก็เจอหน่อย แล้วนั่นใครเพื่อนหรือ เพื่อนหรือ เพื่อน เพื่อน โอเค โอเค ใจเย็นใจเย็น อุ้ยมีสมบัติไปเอาจ้ะ เอายิงทำไม ยิงทำไมจ้าเพื่อนกันจ้ะเดี๋ยวก็โดนอีกคนหรอก อยากโดนหรือไง ไปเอาสมบัติมาเร็วเพื่อน ไม่ได้ดิ มันต้องแย่งกัน ใครดีใครได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันต้องได้จ้ะ ฉันกดก่อน ฉันกดก่อน ฉันต้องได้จ้ะ หล่อนไม่มีทาง นี่ไง เอาไม่ได้ อันนี้ก็ได้ ฉันเอาอันนี้ ฉันเอาอันนี้ โอเค แบ่งกัน แบ่งกัน อย่าตีกันนะ ว้าย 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 อะไรล่ะ ว้าย อีเทพมา ว้าย กิ้งกิ้งดิ โอ๊ย หนีไม่ได้แล้วเนี่ย โอ๊ย energy หมด คือ โอ๊ย แผนที่กดมั่วไปหมด คุณพี่ขาอย่าค่ะ คุณพี่หนูขอ โอ้ ตายแบบ <laughs> ตายแบบโชว์ความสวยสุดๆ ให้ตายสิ โอ้ย มาติดคุกอีกแล้วกู เนี่ยทุกคนตังที่เราได้มาเราต้องมาแบบซื้ออัปเกรดพวกนี้นะทุกคน มันจะแบบได้เวทได้ชุดได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะทุกคน ซึ่งเวทเรากากมากสู้ไม่ได้เลยเมื่อกี้ โดนไปทีเดียวก็หน้าหันเลยอะหน้าแตกยับสลกขาดอะเข้าใจปะ คือ โอ๊ยทำไงดีวะ เฮ้ย แต่เวทนี้น่าสนใจ ลูโม ลูโม ชื่อคุณคุณไหมจ๊ะ ลูโมนี่ย่อมาจากลูมอสหรือเปล่าคะคุณพี่ ลูโม เอามา เอามา อยากใช้อ่ะ มันเป็นไง ลูโม ลูโม นี่ไง อุ้ย นี่ไงทุกคนมีแสงไฟ เรามีแสงไฟแล้ว ตอนคืนเราก็ไม่กลัวแล้ว ผีไม่มาหลอกแน่นอน เชื่อฉัน ทุกคนเอาไปนว่า EP นี้เราพอแค่นี้กันก่อนเนาะ เล่นมาจุใจและ เวทเวิร์ดระเบิดระเบ้อ นี่บินแสงไฟลาดตระเวน โชว์อีกหนึ่งแมตช์ก่อนไปแมนบินไปหาผัว ผัวอยู่ไหน นี่เน่ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะทุกคน ไว้เดี๋ยวมาเล่นอีก สนุกสนุกมันมันๆเคปะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันจ้า